เอาละครับผมวันนี้ต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับก็ในคลิปนี้เราอยู่กับตัวของ Da Qiao นะครับตำแหน่ง roamer นะหรือว่าใครอยากจะเอาไปเล่นเป็น mid lane ก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้ไปเล่นตำแหน่ง roam ดีกว่านะครับมันจะรีดประสิทธิภาพออกมาได้เยอะกว่านั่นเองนะซึ่งมีคนดูขอเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นตัวของสอนเล่นตัวของ Da Qiao ให้หน่อยนะครับแบบละเอียดเลยนะครับพร้อมกับตัว donate มาให้เราด้วยประมาณ 4.99 เหรียญนั่นเองนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาสอน Da Qiao นะครับว่าเดินเกมยังไงเล่นยังไง combo ยังไงนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปรู้จักการทำงานของแต่ละ skill กันก่อนนั่นเองนะครับว่ามีความสามารถแบบไหนกันบ้างนะจะเล่นง่ายๆนะครับเริ่มจาก passive skill และการโจมตีปกติเนี่ยการโจมตีปกติของ Da Qiao เนี่ยเป็นการโจมตีแบบระยะกลางๆเนาะที่ไกลนั่นเองนะครับส่วน passive เนี่ยเป็นการเพิ่มความเสียหายพลังเวทแล้วก็มอบความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเองประมาณ 60 หน่วยนั่นเองนะครับอัพตามเลเวลไปเนาะบวกกับตัวของทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ได้ด้วยนั่นเองในส่วนของ skill หนึ่งนะครับเป็นการไล่ skill ออกไปด้านหน้านะครับก็ยกศัตรูขึ้นเป็นเวลา 0.5 วินาทีนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเป็นเวทนะอีกหนึ่งความสามารถก็คือทุกครั้งที่ไล่ skill เนี่ย Da Qiao จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย 60% เลยนะครับเป็นเวลา 2.5 วินาทีนะเห็นไหมมันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับสำหรับ skill หนึ่งเนาะ ก็ในส่วนของ skill 2นะครับเป็นการวางหลุม teleport นะเมื่อวางปุ๊บอยู่ระยะเวลาเป็น 4 วินาทีนะครับก็จะส่งตัวของ Da Qiao กลับไปนั่นเองแล้วก็สามารถกลับมาที่เดิมได้นะยังจุด warp ประมาณนี้ และ skill 2เนี่ยยังสามารถส่งเพื่อนนะครับ teleport กลับไปที่บ่อได้ด้วยนั่นเอง 4 วินาทีเหมือนกันเลยปุ๊บเห็นไหมแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็สามารถ teleport กลับมาที่เดิมได้นั่นเองนะครับ และ skill 2เนี่ยถ้ามันมีเพื่อนมากกว่า 2 คนที่อยู่ในวงนะครับมันจะส่งแค่คนเดียวนะที่มี stack อยู่ใต้เท้าแล้วก็คือคนแรกที่เข้าไปนั่นเองนะครับมันจะไม่สามารถส่งกลับไปได้มากกว่า 1 คนนะ แต่ถ้า Da Qiao เข้าไปในวงนะครับปุ๊บสิทธิ์นี้จะถูกมอบให้กับ Da Qiao ทันทีเลยนั่นเองไม่ว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะอยู่ในวงคนแรกหรือว่า เร็วขนาดไหนนะครับพอ Da Qiao เข้าไปในวงนี้สิทธิ์มันจะถูกมอบให้กับ Da Qiao ทันทีนะครับแล้วก็ Da Qiao ก็จะถูก teleport กลับมาเองเพื่อนเราก็จะถูกอ้างว้างอยู่ที่เดิมนะครับประมาณนี้นะสำหรับ skill 2นะ ในส่วนของ skill 3เนี่ยความสามารถคล้ายๆกับ skill 1เลยนะครับเป็นการวางไล่เวทเป็นแนวนอนเนาะ stun ศัตรูนะครับหรือว่ายกศัตรูขึ้นเป็นเวลา 0.5 วินาทีนะครับเอาไปขัดจังหวะแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นเวทแต่ว่าไม่มีความสามารถเหมือน skill 1ก็คือทุกครั้งที่ไล่เนี่ยจะไม่ได้รับความเร็วเคลื่อนที่เหมือนกับ skill 1นะครับ ในส่วนของ ultimate นะก็เป็นการวางหลุม teleport ขนาดยักษ์นั่นเองแล้วก็เรียกเพื่อนนะครับทั้ง map ให้กลับมาให้มาอยู่ที่เดียวกันนั่นเองนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเป็นเวทด้วยนะสำหรับ skill ultimate นะ แล้วก็เวลาที่ Da Qiao มันใช้ ultimate เนี่ยแล้วอยู่ในวงนี้นะครับมันจะได้รับโล่นะครับทุกคนโล่ที่เอาไว้ลบล้างความเสียหายนั่นเองนะซึ่งถ้าเวล4แล้วใช้ ultimate เนี่ยมันจะได้รับโล่อยู่ประมาณ500กว่าหน่วยนะครับบวกกับโบนัสไปอีกนะแต่พอเราเวล15หรือว่าของเต็มแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ900เกือบ 1,000 หน่วยเลยนะครับไอ้โล่ที่เอาไว้ลบล้างความเสียหายตรงนี้บวกกับโบนัสไปอีกนะแล้วก็ ตีประมาณ 2,000 ได้นะครับ ประมาณนี้เลย วิธีการ combo เบื้องต้นก็คือ 1 3 เนาะแล้วก็ 3 แล้วก็ skill 1อันนี้เป็นการ combo แบบ basic เลยนะครับ skill มันไม่ค่อยได้มีอะไรตายตัวเท่าไหร่นะในส่วนการ combo กันบ้านนะครับ เวลากันบ้านเป็นการ combo แบบ 2 ชุดเนาะให้ทุกคนเนี่ยกด skill 2เข้าไปแล้วก็ skill 1 skill 3แบบนี้นะครับรอปุ๊บกลับบ้านไปแล้วกลับมาที่เดิมนะ เป็นการแบบยื้อให้ศัตรูเนี่ยเสีย skill กับเรานะครับพอเราฟื้นฟู SP กลับมาแล้วเคลียร์ wave ต่ออีกหนึ่งรอบนะครับเราสามารถเคลียร์ได้เรื่อยๆเนาะซึ่งการ combo นี้ก็มีแบบ combo หมู่มันสามารถใช้ได้กับ combo basic เมื่อกี้เลย ให้เราจ่าย skill 2ไปก่อนนะครับผมปุ๊บแบบนี้เห็นไหมจ่ายเข้าไปในวงเลยนะให้เราไปรับ damage เลยครับปุ๊บ1 2แล้วก็ ultimate วางลงไปแล้วก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะเวลาเรา teleport กลับไปที่เดิมอะ ว่าเพื่อนเราลงมาไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะมากันนะครับเห็นไหมแล้วก็จ่าย skill ไปเรื่อยๆนะครับวนอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการ reset combo ของตัวมันเองอะประมาณ2รอบนะครับเอาไว้สร้างจังหวะเนาะก็ส่วนใหญ่เราจะเล่นได้ประมาณนี้นะครับก็ก่อนที่ไปรับชมนะผมมีตัวอย่างใน rank ให้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับเซต item นะของตัวไต้เกี้ยวนะครับเราจะเล่นเป็นเซต roam ป้องกันนะครับทุกคนก็รองเท้าต้านทานสถานะนะผมมองว่า roam ป้องกันเนี่ยมันดีกว่า roam เปิด map นั่นเองเพราะตัวของมันไม่ค่อยได้ถึกอะไรครับประมาณนั้นเนาะส่วน item เวทเนี่ยผมจะออกมาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นคาถาลมหายใจเยือกแข็งนะได้พลังเวทลด cooldown บวกพลังชีวิตมานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Arcana เนี่ยเราเน้นไปที่การฟื้นฟู SP เคลื่อนที่นะชิ้นแรกเนี่ยเป็นตัวของโชคชะตานะครับ10 เม็ดเลยแล้วก็ชิ้นสีฟ้าความสามัคคีอีก10 เม็ดนะครับส่วนสีเขียวก็สุญญตาอีก10 เม็ด skill พิเศษเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของ Flicker เนาะเล่นทั้งหมด3เกมนะนี่เป็นเกมแรกที่เราเล่นเนาะก็1 kill นะครับ3ตัวซับไปประมาณ17ได้มานะ1ดาวนะครับก็จาก117เป็น118ดาวในเกมที่2เนี่ยผมโดนแบนไต้เกี้ยวนะครับเราไปเล่นแล้วก็แพ้แล้วนี่คือเกมที่3ก็ได้มา Double S เนาะปุ๊บเห็นไหมก็วนกลับมาได้มา2ดาวนะครับก็คุ้มได้มา19ดาวนะครับก็เกมสุดท้ายนี่ก็คือเกมที่กำลังรับชมอยู่นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะ ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนต่อยาวๆเกมนี้ก็เป็นเกมที่4ของเรานะครับทุกคนก็ฝั่งตรงข้ามนี่ประกอบไปด้วยเหลียงนะตัวของอาลิบัตเตอร์ไฟหลานหลิงแล้วก็กวนอูเนาะคือมีแต่ตัวล้วงนะครับ ไอหัวอี้ทีมผมไม่รู้มันจะเล่นได้หรือเปล่านะก็น่าจะต้องพึ่ง ใต้เกี้ยวเยอะหน่อยนะเกมนี้ ที่พอจะน่าเล่นได้ได้มีตัวของเซียวเกี้ยวนะครับแล้วก็ของเป้งเนาะ ส่วนหลีเซนกับหัวอี้นี่คือน่าจะ ลำบากหน่อยๆนะมา เขาเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาเล่นตัวของไต้เกี้ยวเนี่ยผมแนะนำให้อัพไปที่ skill 1นะครับทุกคนเพราะว่า skill 1มันได้ทั้ง damage เนาะความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ยังได้ CC ด้วยนะครับ ก็ต้นเกมเนี่ยผมแนะนำให้มาช่วย mage เคลียร์กลางไว้ก่อนนะถ้าเคลียร์กลางเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ไปเวทหรือว่าไปเช็คป่าฝั่งตรงข้ามสักเล็กน้อยนะแต่ว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามมันมีตัวของหลานลิงอะดิ น่าจะเช็คยากนิดนึงอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้อึดพอที่จะไปยืนชนอย่างเงี้ยเราอาจจะล่วงได้นะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง นี่ไงพูดปุ๊บไอหลานลิงมาเลย รอแย่มันไปนะครับ เหมือนบัตเตอร์ไฟมันจะเริ่มจาก buff แดงนะ อยากจะไปเวทมันอยู่นะครับไอเหลียงลงไปล่างแล้วนะครับ ผมขอรอแก๊งไอตัวบัตเตอร์ไฟแป๊บนึง โอเคไม่ทันว่ะ
And good time.
มันตีเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวลงไปเติมเพื่อนก่อนแล้วกัน
Used to hold,
ไม่ 2ด้วยนะ
where the talents glowed.
เสียดาย ไอเหลียงกับกวนอูคือกดล่างเละเลยเว้ยลีซินมันเวล1มันไม่ได้มี impact กับฝั่งตรงข้ามเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเราต้องลงมาช่วยนะ โอเคเรา2 cooldown เรียบร้อยปุ๊บยัดเลย ไอเหลียง ไอกวนอูเจ็บกว่านะโอเคน่าจะได้กวนอูนะครับปุ๊บคิวแรกเรียบร้อยครับผมเป็นโลหิตแรกเลยนะ ถือว่าคุ้มนะครับที่เราลงมานะถ้าไม่งั้นเนี่ยเอาไอเสี่ยวเกี้ยวมึงทำอะไรอะ ดู <laughs> เมนเรานะครับ skin สวยซะด้วยไง
Remember the beauty and splendor of the
skin แม่มดนะฮะ เรายังไม่มี skill 2เนาะเพราะผม up เป็น 1-3 นะอุ้ยต้องการนะครับไอหลานหลิงจะมานะโอเค
encounter.
หลานหลิงพอมันรู้ว่าเรา skill จ่ายให้เพื่อนเนี้ยมันก็ไม่กล้าเล่นนะครับ วิธีดูหลานหลิงเวลามันจะเข้าชนเพื่อนเราหรือเข้าชนเราก็ดูจากสัญลักษณ์เนาะถ้ามันเข้มข้นเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ชิดเรามากๆนะครับถ้ามันยังไม่ได้เข้มข้น สัญลักษณ์มันก็คือมันยังอยู่ห่างจากเราอยู่นะ เราสามารถสังเกตได้นะครับเลนล่างเราลีซินล่วงไปแล้วนะโดนบัตเตอร์ไฟแก๊งนะครับปุ๊บอ่ะไม่น่ารอดนะตัวนี้ ยกไป2ดอก เก็บ kill มาเป็นตัวของเซลเกียวนะครับได้ kill ไป ช่วงนี้พยายามเดินไปกับ mage ก่อนเนาะรู้สึกว่า mage เราจะเล่น ง่ายนะถ้าเราเล่นกับ mage นะ เพราะว่ามันมีซีซีทั้ง2คนเลยนะครับอ่ะเรียบร้อย ได้ตัวเหลียงมาอีกหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเรามี ultimate แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบนดีกว่านะครับแต่ว่า mage ไม่ขึ้นมานะ
Remember the beauty and splendor.
เราน่าจะดักตัวของอาลีได้นะครับ1เลยแล้วก็3ขัด ultimate ดักหน้าไกลๆเลยแล้วกันปุ๊บประมาณนี้ เอาไม่มีคนมาเลยเหรอ โอ้โหอย่างนี้วงเข้าไปนะครับแล้วก็รอเล่นนะ
Long awaited encounter.
คือมันไม่มีคนมาซ้อนเลยทุกคนเพื่อนเราไม่ยอมมานะ mage ไม่มาเลยเมื่อกี้ ป่าก็ไม่มานะครับถ้าเมื่อกี้ของเป้งอะมันมี ultimate ไว้แต่มันไม่มาถ้ามายังไงอาลีก็ตายนะครับ
Through
ก็เป็นการกดโซโล่เนาะ
poems.
คิดเยอะไม่ได้นะครับ คิดเผื่อคนอื่นไม่ได้ด้วย <laughs> ต้องดูรูปเกมไปนะ ก็จะได้เห็นนะว่าผมเล่นโซโล่เนี่ยมันเล่นไตเกี้ยวเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเอาไปเล่นโซโล่ได้นะครับเล่นง่ายด้วยนะ ใช่ไหม กลับก่อนนะกลับบ่อยๆนะครับไม่ต้องไปกัก skill 2มันนะ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการ ยื้อ skill ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะซื้อ skill นะครับไม่ใช่ยื้อดิพูดผิด
Dreams.
skill 2มันก็ cooldown นานเหมือนกันนะแต่ว่าพอเราทำ cooldown ได้สัก35ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้บ่อยละปุ๊บ
Symbol of the wanderer's longing.
เห็น cooldown นานแบบนี้ก็ลดเร็วเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็หาต้องมาเฝ้า carry นะเป็นหัวอี้นะครับมันเป็น carry ที่ยืนด้วยตัวเองไม่ได้นะครับยิ่ง rank สูงเงี้ยแล้วคือฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวแบบตัว burst นะครับไม่ได้เป็นตัวของไอหลานหลิงเงี้ยตัวกวนอู บัตเตอร์ไฟเงี้ยโอ้โหหัวอี้คือเล่นยากมากเกมนี้ก็คือผมถ้าผมมัวแต่กันหัวอี้นะครับบอกเลยว่าเลนอื่นพังแน่นอนครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเกมนี้ถ้าผมเล่นไม่ได้นะผมจะเลือกไปเล่นกับ mage นะครับน่าจะเล่นง่ายกว่าเยอะอาจทำเกมได้ด้วยนะครับ มาช่วงนี้เราก็กันไปก่อนนะปุ๊บอ่ะโดนงัดรัวๆครับผม อ่ะขอเลือดนี้แล้วกัน อยากได้มังกรนะครับไอ้โขงเป้งขึ้นมาพอดีเลย ปุ๊บโอ้โหไอ้หลานลิงอยู่แถวนี้นะรอนะครับรอจ่าย skill นะถ้ามัน ล้วง carry เรา เพราะว่าทั้ง1ทั้ง3เนี่ยมันเป็นยกหมดเลยนะครับที่เราเล่นเป็น Arcana SP บวกกับ item ที่เป็น SP เนี่ยคือเราจะมารับ damage โดยเฉพาะนะครับเพราะว่า combo นี้มันต้องใช้เป็นเซตเลือดเท่านั้นนะครับเวลาเล่น combo นะ ปุ๊บรอจ่าย skill นะปุ๊บโอ้โหแล้วไม่มีคนมาอีกแล้วนะครับ เป็นการเรียกเพื่อนที่ไม่มีใครมาเพราะงั้นเรากลับเลยแล้วกัน หัวอี้น่าจะไม่รอดนะครับ เรียบร้อยนะโดนเหลียงจับไปละ โอเคยกเลิกเลยกัน mage กับป่าไม่มาเลยนะครับ2รอบแล้วนะ เป็นการกดโซโล่นะครับย้ำว่าโซโล่คือเราไม่สามารถคิดแทนคนอื่นได้เลยจริงๆนะฮะ เรียบร้อยครับผมเลนล่างลีซิน เนียนป้อมไป ก็ไตเกียวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่น roam สามารถเอามาโซโล่ได้นะครับเพราะมันมีความสามารถในการเคลียร์ wave เนาะต่อให้เราจะออกเป็นตัวของฟื้นฟู SP ความเร็วในเคลื่อนที่อย่างเงี้ยเราก็ยังมี damage ในตัวของมันอยู่ดีนะครับ เรียบร้อยเสี่ยวเกียวโดนบัตเตอร์ไฟอีกหนึ่งครับผม ไอตัวของไตเกียวเนี่ยมันเดินแบบห้าวๆได้เลยนะแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่า SP เราพร้อมไหม เลือดเราพร้อมไหม skill เราพร้อมไหมนะครับถ้า skill 2เราพร้อมเนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่เดินเช็คพุ่มได้เลยนะแต่ว่าต้องเป็นกรณีที่เราเล่นเป็นเซต Arcana แบบ SP หนาๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเน้นไปที่เจาะเกาะเวทเงี้ยพลังเวทแล้วก็มาเดินเล่น roam นะครับยากนะ มันมี damage ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถยืนให้กับทีมได้นะครับ ไอ้กวนอูนี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยบัตเตอร์ไฟเลือดแค่นี้จะเอาผมเหรอ ไม่ไหวนะถ้าผม ultimate ทีนี้บัตเตอร์ไฟร่วงนะครับ แต่ว่าคือเราเซ็งตรงที่เพื่อนมันไม่ค่อยมาเติมนี่แหละอาจจะเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะเพื่อนคงไม่มั่นใจใน damage ของตัวเองที่จะมาปิด kill นะ ไปเราขึ้นไปเล่นบนกับเพื่อนต่อแล้วกัน คือถ้าหัวอี้มาเล่นไม่ได้ผมจะต้องไปเดินกับ mage แทนนะครับแล้วก็ต้องปล่อยให้ carry ไปเลยนะมันจะ ร่วงยังไงก็ปล่อยมัน carry มันลงไปล่างแล้วเห็นไหม ป้อมล่างอ่ะลีซินมันทำแตกไปแล้วเว้ยไม่รู้มันลงไปทำไมนะครับ มาเราเอาป้อมบนอีกหนึ่งอันนั้นเดี๋ยวให้ลีซินลงไปล่างไปอยู่กับหัวอี้แล้วกันนะมาเราต้องเล่นกับ mage แทนแล้วกันนะครับเพราะเรามีซีซีทั้งคู่เลยมันจะเล่นง่ายกว่าเล่นกับหัวอี้นะ คือ carry มันเป็นตัวขาตายนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีตัว burst เนาะบัตเตอร์ไฟหลานหลิงกวนอูอย่างเงี้ยยากนะครับ นะ ultimate รอเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มา เมื่อกี้ ultimate ปิดฝั่งตรงข้ามไม่ให้เข้ามานะครับปุ๊บมาพอมันจะดันกลางแล้วก็กลับ teleport มาที่เดิมเนาะ แล้วก็มาเคลียร์ wave กลางอีกหนึ่งรอบนะครับ skill 2 3จ่ายแล้วก็กลับนะครับผมเห็นไหม combo นี้ก็เป็น basic ของตัวมันเองนะครับ ถ้า เวลาเรากลับไปแล้วเนี่ยตรงเงาเนี่ยมันมีศัตรูรออยู่นะครับเราก็สามารถ cancel ได้จากการกด cancel ไปนะครับ
Known forevermore.
อาราลิงมันมา survey แถวๆนี้ไว้ มาช่วงนี้ก็คืออยู่กับ mage ไปก่อนนะครับส่วน carry ก็คงต้องถ้าอยู่กับมันได้ก็อยู่นะ แต่ถ้าเดินเกมเนี่ยผมแนะนำให้มาเดินกับ mage ดีกว่านะเฉพาะเกมนี้นะครับ ปุ๊บอ่ะโดนอย่างนี้ก็งัดไปก่อนนะครับผมโอ้โหแล้วเรียบร้อยมันรอดด้วยฮะ ทีมผมเอาไม่ลงครับผม แต่คงต้องปล่อยไปก่อนเนาะเรียบร้อยเลนบนนะฮะไอหลานลิงไปแทะป้อมอีกแล้ว แล้วคือทีมผมแห้งครับไอคงเป้งกับหลีซินไปแตกล่างอีก โอ้โห ลำบากนะในเกมนี้ มาเดี๋ยวลงไปเล่นล่างแล้วกันนะครับไอตัวอาลีมันจะเอาป้อมล่างอย่างเงี้ย คือทีมผมนี่คือเรียกไม่มานะครับแล้วก็ไปล่วงกันเองนะ มา skill จ่ายรอไปเรื่อยนะครับอ่ะกลับมาที่เดิมแล้วโดนป้อมตีเรียบร้อยเป็น kill ของเรานะครับตัวที่3เลย อาลีมันคือ passive ของตัวไตเกียวเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow อยู่แล้วนะครับ มันอาลีเมื่อกี้มันเลยหนีไม่ค่อยได้เนาะ กันไป
The gala used
อย่างที่บอกนะครับเวลาเล่นตัวของไตเกียวเนี่ยพยายามเล่นกับ skill 2นะ จ่ายแล้วก็กลับจ่ายแล้วก็กลับนะครับต่อให้เราจะโดนล็อกโดน damage ยังไงเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ผลักเราออกจากวงนะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีนะ วิเนี่ยหลานหลิงมาครับผมกดซับลงไปก่อนปุ๊บผลัก มีคนจะมาเติมไหมเรียบร้อยเลยซินครั้งนี้มานะครับก็เป็น kill ของขงเป้งไป พอจะได้ kill อย่างเงี้ยฝั่งตรงทีมเราเริ่มมาเติมมานะบัตเตอร์ไฟมี3 stack ครับเรียบร้อยผมไม่รอดนะโดนโดดไป2ทีครับ ช็อตนี้ว่ายังไงนะครับกดอูพุ่งเข้ามานะครับแล้วเซียวเกี้ยวเก็บบัตเตอร์ไฟได้นะเหมือนกูจะไม่รอดนะครับรอดไหมเรียบร้อยครับผมแล้วเหลือตัวไหนอะอาลิขงเป้งโฮอี้เร็วๆ สักตัวหนึ่งมาขงเป้งจ่าย skill ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ Thunderburst เรียบร้อย ก็ถือว่า fight นี้เราทำได้ดีกว่านะครับ ก็ผมโดน shutdown ไปรอบนึงเนาะ มามีคนจะเล่นไหมเวลาเล่นไต้เกี้ยวนะครับถ้าเราเล่นเป็นเซต Arcana เซตที่ผมเล่นเนี่ยอย่าเล่นหลัง carry หรือหลัง mage นะครับเล่นเป็นตัวรับ damage ไปเลยแล้วก็ลงหลุมไม่ทันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาจะจ่าย skill 2เนี่ยก็กะว่าเราจะลงตรงจุดไหนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าวางไปเรื่อยๆนะ มันคือตัวมันอะสามารถเข้าไปรับให้เจ้าตัวจ่าย damage มาที่ตัวของมันเองเว้ยพอมารับ damage เสร็จปุ๊บมันกลับไปที่บ้านไปรีกลับมาจ่าย skill ต่อนะครับมันจะได้เปรียบนะ ปึ๊บอย่างนี้มาโดนนะครับผม ไล่สุดนะแบบนี้แล้วเสี่ยวเกี้ยวเก็บงานเรียบร้อยครับผมมา รอกลับผม เลือดแค่น้อยแค่นี้ก็กลับครับ skill ใช้ไปแล้วนะต้องกลับ ไปเอา mana ฮะฝั่งตรงข้ามเสีย3เราเสีย2นะอาลีอยู่บนนะครับผม มีคนเติมไหม skill ไม่โดนแล้วบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเราปิดได้นะเนี่ย
Wanderer's longing.
มาเดี๋ยวผมเล่นเปิดดันสุดให้เลยนะครับพยายามนะเล่นกับ skill 2ให้ได้นะ ปึ๊บเห็นไหม พอเรารับ damage ปุ๊บทีมมันก็ไม่ตามเหมือนเดิม <laughs> ผมอุตส่าห์แบบไปรับ damage เต็มๆเลยนะเมื่อกี้
One is long gone.
บัตเตอร์ไฟคือมันเสียกับเราแล้วแต่ทีมมันไม่กล้าเล่นนะครับ
The world remains.
ถ้ามากับทีมอ่ะแล้วเล่นแบบเนี้ยบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะครับ มากับเพื่อนกด3กด2เนี้ยชิวๆเลยแต่นี่ผมกดโซโล่ไงมันก็ลำบากหน่อยๆนะ ของ roam เราไม่พร้อมด้วยนะครับ ultimate เรียกดักหน้าไปก่อนนะปุ๊บเป็นการสร้าง damage ด้วยนะครับไอหัวอี้จะรอดปะเนี่ยโอ้โห ไอกวนอูคือแบบเอาสุดเลยเว้ย อย่างที่บอกนะครับว่าหัวอี้มันเป็น carry ที่ขาตายเนาะมันเล่นยากในเกมนี้นะฝั่งตรงข้ามมันมีแต่ตัวแบบทำ damage อะ ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะโดน หลานลิงไป
Will be known forevermore.
เริ่มแบบ จากที่เกมมันสูสีอะตอนนี้เริ่มแบบตามแล้วแต่ก็ยังพอสู้ได้นะครับคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเก่งในช่วงต้นๆจนถึงกลางเกมนี่แหละแต่พอ late เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเริ่มสู้ทีมผมไม่ได้ละไม่ว่าจะเป็นตัวของ ไตเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวนะครับรวมถึงลีซินคงเป้งเนี่ยคือตัว late หมดเลยฝั่งทีมผมเนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆตามเกมนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีแค่ตัวของ ไอหลานไอตัวของอาลีเนาะที่จะเล่นได้ดีนะครับกับตัวของไอตัวเหลียงนะ พอ late game เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะเริ่ม damage คงที่แล้วอย่างบัตเตอร์ไฟประมาณเนี้ย แต่ทีมผมเนี่ยคือมันจะขึ้นได้เรื่อยๆตามเวลาของเกมนะครับไอลีซินยิ่ง late นี้บอกเลยโอ้โหป้อมนี่คือเอาไม่ลงนะ
Contain generations of history.
ถ้ามันไม่โดนลุมจริงๆอ่ะต่อให้มันจะเล่นเป็นร่างแดงก็เถอะนะครับ
Ask if you find anything confusing.
เพราะงั้นเนี่ยคงเวลาเล่นตัวของไต้เกี้ยวเนี่ยไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะนะครับเราตัวของมันเองอะ safe ดีๆคือมันมี ความสามารถในการเคลียร์ wave อยู่แล้ว ไม่ต้องไปพึ่ง mage เยอะครับ โดนไหมสักตัวหนึ่งจ่าย skill 2ไป ปุ๊บในพุ่มเห็นไหม คือลมไอเหลียงอะมันไม่กล้าจับเราอยู่แล้วนะครับทุกคนต่อให้มันจับอะมันก็จับผมอยู่กับที่เว้ยแล้วเราก็กลับมาที่เดิมกลับบอกกลับมาที่เดิมเห็นไหมฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ยอมเสีย skill กับผมนะ ปุ๊บ ไปซับลมไปก่อนแล้วบัตเตอร์ไฟไม่น่ารอดครั้งนี้นะครับคือเราเล่นเป็นเซตเลือดเนาะบัตเตอร์ไฟเอาผมไม่ลงเลยเห็นไหมโดนไป2โดดนะเมื่อกี้ เอาไม่ลง เมื่อกี้มีคืออ่ะโห ไอของเป้งคือไปเดินวนกับ skill ไอเหลียง และไอเหลียงมันแรงไงล่วงไปก่อนนะโอเคไอหลานหลิงอยู่แถวนี้นะ skill 2รอเลย จะโผล่ไหม อ่ะเรากลับก่อนนะครับแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึง ทีมผมต้องไปรับตัวของไอเสี่ยวเกี้ยวนะ
Long gone.
เรียบร้อยครับผมไอ้หลานหลิงโดนนะอย่างงี้ flicker รับเลย ปึ๊บโหผมลงทุน flicker มารับเลยนะเนี่ย แล้วเสี่ยวเกี้ยวเราไม่รอดครับผม ไอ้หลานไอตัวของเหลียงมัน damage แรงมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บ ultimate ยัดไปก่อนแล้วกันเอาจะเล่นปะล่ะ มันไม่เอาเว้ย โอเคกลับก่อนแล้วกัน อันนี้บอกนะครับว่าตัวของไอ้ไต้เกี้ยวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง mage เยอะเนาะคือมันอะตัวมันเองมันเคลียร์ wave ได้อยู่แล้วนะครับ มันเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่น roam แล้วมี damage พอที่จะเคลียร์ wave ได้อะไม่จำเป็นต้องไปออกพลังเวทหรือว่า Arcana ที่ปูไปทางเวทเยอะเกินไปนะ วิโอ้โหผมก็เดินเลยเลยไม่ได้ดูของนะครับไอ้กวนอูมันจะเอาไอ้หัวอี้อีกแล้วไอ้หัวอี้มันเป็นตัวนิ่มในเกมนี้เลยเว้ยแล้วฝั่งตรงข้ามคือมันล็อกแต่หัวอี้ไง <laughs> คือไม่จำเป็นต้องไปกันมันเยอะนะครับไปเลี้ยง carry เอ้ยไปเลี้ยง mage ดีกว่านะเกมนี้ แต่ถ้ากันได้ก็กันไปนะครับอย่าทิ้งเห็นไหม พูดไปล่วงอย่างเงี้ยไอ้หลานหลิงคือแบบ ชิวๆเลยอะดักหน้ามาแล้วกัน skill มันน่าจะวนกลับไปแล้วนะครับเพราะงั้นเอาตัวหลังเลยแล้วกันนะปุ๊บจ่าย skill ไปเรื่อยๆนะไอ้เหลียงเอาดิจับพี่ปะไอ้เหลียงจะจับไหมนะ ไม่จับอย่างนี้ล่วงนะครับเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามเสียไปถึง4ตัวเลย ช็อตนี้เราได้ God Slayer แน่นอนครับ จ่าย skill ง่ายๆครับผมเวลาเล่นตัวของไต้เกี้ยวนะ พยายามเล่นกับ skill 2แล้วเข้าไปรับ damage นะครับแล้วก็ไปให้ถึงวงนะย้ำว่าไปให้ถึงวงถ้าไปไม่ถึงวงก็อาจโอกาสที่จะล่วงเนี่ยเยอะนะครับ จะสังเกตว่าเราผมจะจ่าย skill เนี่ยผมจะปูถ้าผมมี skill 2เนี่ยผมจะปู skill 2ไปก่อนตลอดนะ ปุ๊บเราจะไม่ชนกับบัตเตอร์ไฟนะครับเราแค่ยื้อๆมันไม่ให้มันกลับไปเฉยนะครับ รอเพื่อนมาถ้าเพื่อนมาเติมอย่างนี้ก็คือเข้าเล่นได้นะ เป็นการขัดด้วยเนาะเห็นไหมดูดิ 3-1 ถ้าบัตเตอร์ไฟเอาได้ก็คือให้มันรู้ไปดิ เอาผมไม่ลงหรอกเพราะว่า SP เราหนานะครับตอนนี้ แล้วเวลาใช้ damage อ่ะมันได้รับโล่ด้วยไงโล่แบบที่ลบล้างความเสียหายนะครับโล่มันไม่ลบล้างไอ้ CC เนาะแต่ว่ามันลบ damage ทิ้งไปเลยถ้าจังหวะที่เราโดน damage ตอนที่ใช้ damage อ่ะมันก็จะหายไปเลยนะครับจังหวะนั้นแต่ต้องมันก็ต้องเป๊ะนิดนึงอ่ะ ตอนนี้ทีมเราเริ่มนำละโอ้โหแล้วกวนอูครับผมผลักแบบนี้แล้วเซียวเกี้ยวเข้าไปในนู่นละหลี่ซินว่ายังไงแล้วขงเป้งโดนหลานหลิงไปก่อนหนึ่งตัวแล้วเซียวเกี้ยวโดนตัวของอาลีครับผมแล้วผมจะว่ายังไงเนี่ยผมรอดมาเนี่ย flicker หลบเรียบร้อย ไม่ได้เสีย flicker นะ ทีมเราล่วงหมดนะครับได้อาลีมาตัวหนึ่ง โคตรตึงเลยเกมนี้ คือทีมมันไม่ได้เล่นตามผมในช่วงต้นเกมนะครับมันเลยสูสีหน่อยๆนะ แรงมันเยอะด้วยแหละเป็นการกดโซโล่นะครับคือผมก็ เดาทางทีมตัวเองไม่ค่อยได้นะแต่ก็สังเกต map ดีๆนะครับผมตัวของ ไตเกียวมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะเห็นไหมนี่ผมเล่นเป็น full tank นะแต่ mage ชิ้นเดียวนะครับดูของไอตัวเหลียงดิ เลือดเหลือแค่นั้นนะเอาดิมันจะเล่นกับผมอีกปะล่ะ ไอตัวเหลียงเลือดเหลือแค่นั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปออกเวทเยอะนะครับซึ่ง passive ของตัวไตเกียวอ่ะมันมี ความเสียหายเสริมอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งติด slow ด้วยนะครับแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่นะโอเค ไล่พอหอมปากหอมคอนะครับ อ่ะไอหลานลิงจะเอาผมไปแล้วกดซับโล่ไปก่อนแล้วกันเอาผมไม่ลง กลับไปครับผม เล่นกับ skill 2ได้เรื่อยนะ วนกลับมาครับผมไล่กวนอูจะเอาเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวตามไปเก็บเหลียงได้นะครับแต่ว่าไม่รอดเหมือนกัน มาต้องกลับไปรวมทีมต่อนะครับบัตเตอร์ไฟโดนตัวของคงเป้งนะไอหลีซินล่วงอย่างเงี้ย แต่ยังดีนะครับไอหลีซินมันแท้ป้อมได้นะ แต่มันก็โดนบัตเตอร์ไฟหลายรอบแล้วเหมือนกัน อาลีว่ายังไงจ้าอ้าวไอหลานหลิงจะเอา carry ผมเหรอเรียบร้อยเอามันเอาได้โอ้โหแล้วไอหลานหลิงรอดไม่รอด เจอ ultimate ของเป้งเข้าไปนะครับผมแล้วอาลีว่าไงจ๊ะจะเล่นไหมล่ะ คือตัวเราเป็นตัวการบ้านอยู่แล้วนะครับและยิ่งทีมเราเล่นได้สัก 2-3 คนเงี้ยมันโอกาสที่จะสู้ได้มันก็สูงนะต่อให้ carry เราจะเล่นไม่ได้ก็ตามในเกมนี้ ยังไงก็ chill เกมนี้ก็อาจจะนานหน่อยเนาะประมาณ20กว่านาทีได้นะครับถ้ารวมๆกันแล้วบวกวิดีโอเข้าไป ก็ใครดูคลิปสอนเล่นไตเกี้ยวนะครับก็คือรับเต็มๆไปเลย สาระนะฮะ ของเป้งเราอยู่ล่างนะเพราะงั้นเนี่ยต้องไปรับมันหน่อยนะครับเวลามันโดนเราจะได้รับทันนะเพราะ ultimate เราอีกประมาณ5วิเนาะเห็นไหมคุณอูลงไปเล่นกับตัวของไอ้นี่ละเพราะงั้นเรารอ skill แล้วก็ให้เพื่อนโอ้โหมันจะเอาของเป้งกลับไปทุกคนของเป้งกลับทันไหมโอเคของเป้งกลับทันนะครับแล้วเสี่ยวเกี้ยวตามมาเก็บกวนอูได้นะเราต้องรอรับตัวของไอ้ตัวลีซินกับขงเป้งด้วยมันจะวับวนกลับมาไหมเนี่ย ทีมเราครบนะไม่มีใครเสียเลยผมมารับทันแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือ4นะครับ บัตเตอร์ไฟจะเคลียร์กลางเหรอจ๊ะแล้วหลานลิงอยู่แถวนี้ไง skill 2รอเลย ปึ๊บ เลือดเราน้อยนะวนกลับไป อย่างที่บอกนะครับต่อให้ใครจะเข้าวงเป็นคนแรกเนี่ยแต่ถ้าไตเกี้ยวมันเข้าวงไปอ่ะสิทธิ์เนี่ยถูกมอบให้ไตเกี้ยวทันทีนะครับสำหรับ skill 2เนาะ ไอหลานลิงล่วงไปอีกหนึ่งนะครับผมล้วงไม่ตายแบบนี้เสียไปอีกหนึ่งแล้วบัตเตอร์ไฟเข้าผิดช็อตครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2นะ และคือรี cooldown อย่างนาน มาเราเลือกเอาก๊อตดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องไปฝืนดันขึ้นบ้านเนาะฝั่งตรงข้ามมันมีอีเหลียงแล้วมันเคลียร์ wave ได้แรงมากครับ เพราะงั้นเราเอาก๊อตดีกว่า อย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสในการดันป้อมให้มันง่ายขึ้นอ่ะ คลิปยาวแบบนี้เวลาพูดมันก็ คอแหกเหมือนกันนะ พยายามเล่นนะครับผมไอกวนอูอยู่ล่างนะ แต่ผมไม่อยากเสีย ultimate มาทุกคนเพราะว่าไอตัวนั้นจะไม่ทันนะรับมันดีกว่านะครับเห็นไหม flicker มารับดีกว่านะครับ บางจังหวะเราก็ตัดสินใจเล่นได้นะครับไม่ตายตัวเนาะ จะ ultimate ก็ได้ให้ตัวของไอเสี่ยวเกี้ยวมาหาเราหรือว่าเราไปหาดีกว่าแล้วแต่นะครับ ถ้ามันเล่นได้เนาะแล้วไอเหลียงเล่นเป็น damage รัวแบบนี้นะครับผมเลือดก็จะน้อยๆหน่อยนะ เรารอจ่าย skill อยู่ด้านหลังแล้วเซียวเกี้ยววนกลับมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยครับผมแล้วลีซินตามเก็บงานเลยไหมหมดดงหรือเปล่าครับผมโอ้โหมีตายเกิดครับเรางัดอีกหนึ่งทีแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ครับผมโอ้โหแล้วหลานหลิงไปนู่นแล้วครับผมแล้วเรียกว่ายังไงเก็บไปอีกหนึ่งครับผมเป็น kill ของโอ้โหหัวอี้เหรอ แล้วคือเหลือแค่ผมกับขงเป้งฮะไม่มีใครตีป้อมแรงเลยนะแต่เรามีลูกก๊อตไง วนกลับมานะครับผมเลือดแค่นี้ไปตีสามัคคีครับ damage อันเบาก็จ้อยร่อย จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับการเล่นตัวของไตเกี้ยวแบบ ละเอียด ละเอียดยิบ คือตัวมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ เป็นการจ่าย skill combo พื้นฐานก็คือการเล่น 2 เล่นกับ 2 นะครับผมถ้ามี ultimate ก็ช่วยให้มันอึดขึ้นเนาะเป็นการวน skill กลับมาเรื่อยๆนะครับก็ได้แค่ S นะเกมนี้ เกือบ 20 นาทีได้แค่ S นะครับผม ก็ได้มา 2 ดาวนะครับ ก็เป็น 121 ดาวก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการเล่นตัวของไตเกียวนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่มอบคอนเทนต์ให้กับเราด้วยนะครับเป็นสาระกับ donate ที่ 4.99 เหรียญนั่นเองนะครับ คลิปนี้มีมาเท่านี้ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคิดเห็นต่างกันยังไง หรือว่าสิ่งไหนที่ผมตกลงไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับบอกผมได้นะบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ว่าผมจะรู้ทุกอย่างนะเพราะงั้นก็บอกผมได้ด้วยนั่นเองนะครับต่อให้ดาวผมเยอะเนี่ยประสบการณ์กับดาว บางทีความรู้มันก็อาจจะมีจำกัดเนาะก็ฝากไว้นั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนั่นเองบ๊ายบายจุ๊บ